ครับพามาเบิ่งวัสดุอีกตัวหนึ่งก็คือ พี อี ครับพี่น้องสามารถเอาไปใส่นะครับบ่ว่าสิเป็นงานต่างๆนะครับไปจองไปขึงไปดึงนะครับได้เบิดเลยนะครับตัวนี้นะครับ พี อี นะครับนี่บ่าวสลามนะครับ เอามาใส่เป็นนะครับล้อมนกนะครับกันนกลงมากินหวกนะครับลูกกบนะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องหลังจากเข้า เฮ็ดเด้อครับพี่น้องนี่ นี่ก็คือกันนกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าที่ผมเลือกใส่นะครับเป็น อ่า พี อี นะครับนี่สลิง พี อี นะครับนี่พี่น้องเบิ่งดิล่ะ มันมันดีจังไดนะครับเพราะว่านี่ครับพี่น้อง พอเวลาขึงให้มันตึงนี่สิครับพี่น้อง อ่ามันจะให้ความนะครับแข็งแรงนะครับ แล้วก็ เกี่ยวนะครับบ่ต้องมัดเลยนะครับพี่น้องเขาแค่เกี่ยวเกี่ยวซื้อเข้ากับยูเดี๋ยวครับพี่น้องแล้วก็แข็งแรงแห้งครับพี่น้องทนแสงแดดนะครับพี่น้องทนแสงแดดนะครับ เฮาซื้อมาม้วนเดียวใส่ได้หลายๆนะครับซึ่ง นะครับผมก็ใส่บ่ว่าสิเป็นขึงนะครับเฮ็ดเป็น โดมนะครับเลี้ยงเลี้ยงไก่นะครับเฮ็ดกรงแบบนี้นะครับเพื่อจะเลี้ยงไก่เพาะไก่เลี้ยงไก่หน่อยนะครับมันดีจังใดนี่ครับพี่น้อง ข้างบนนี่จะเป็นไม้ไผ่นะครับที่เฮามาถักเพื่อบ่ให้เขาขยับหากันได้นะครับแล้วก็ เอาตาข่ายนะครับมา ถักกันด้วยสาย พี อี นะครับแล้วก็ขึงยาวเลยนะครับบ่มีขอต่อบ่มีหยังนะครับพี่น้องอ่าแบบนี้เขาจะป้องกันพวกนกนะครับลงมากินไก่นะครับเขาก็เฮ็ดโรงเรือนเฮ็ดบ้านให้เขานะครับอยู่ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกท่านด้วยครับเออพี่น้องเด้อมื้อนี้ มื้อนี้อากาศร้อนแห้งครับพี่น้องอยู่สวนเฮานะครับแล้วก็ มื้อนี้บ่าวสลามนะครับจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ วิธีการเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับสัตว์ปีกนะครับเนาะพี่น้องก็คือนกนะครับ อ่าวิธีการเลี้ยงของบ่าวสลามเป็นจังไดมาจังไดนะครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวสลามจะพาพี่น้องมาทำความรู้จักนะครับดูดแก้หายเมื่อยก่อนครับพี่น้องอากาศร้อนแห้ง นี่นะครับ จุดนี้นะครับพี่น้องที่บ่าวสลาม นะครับเลี้ยงเป็น ตอนนี้กำลังเพาะกบครับพี่น้องอ่าหลายคนก็เริ่มเข้าฤดูกาลแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีกบนะครับเตรียมเพาะนะครับ คาดการณ์ว่าปีนี้นะครับแนวโน้มจะขึ้นสูงแฮะนะครับความต้องการของตลาดกบนะครับพี่น้องอ่าช่วงนี้เป็นช่วงมีนานะครับอ่าตอนนี้บ่าวสลามได้เพาะลูกกบนะครับเป็นหวกนะครับรุ่นแรกชุดแรกนะครับพี่น้องส่วนปัญหาที่พบเจอนะครับนี่ผมจะมาเว้าเลยก็คือ อ่าฝูงบินครับพวกนกพวกหยังเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าที่เขาเพาะนะครับเพราะว่าบ่อบ่าวสลามนี่จะเป็นบ่อที่เปิดโล่งกว้างนะครับอ่ามาเบิ่งนะครับตอนนี้กบของเฮานะครับพี่น้อง เริ่มจะเป็นโตแล้วนะครับเริ่มจะเห็นตัวใหญ่แล้วนะครับนี่ นี่ครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวตักให้พี่น้องเบิ่ง นะครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่เป็นลูกกบนะครับนี่ เป็นกบรุ่นรุ่นแรกเลยครับพี่น้อง อ่ามันจะมีหลายบอนะครับที่ผมเริ่มผสมนะครับปัญหาที่เฮาเลี้ยงหวกเลี้ยงกบนะครับบางคนอาจจะทุนหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมีปัญหาเรื่องนกนะครับเฮาบ่ได้มีหลังคาเฮ็ดสแลนนะครับถ้าสิใส่ทุนก็ลงทุนสูงนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวสลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับนี่ นี่ครับโตนะครับ โตซอยของเฮานะครับที่ผมนะครับได้อ่า ได้นำเขามาใส่นะครับทดลองใส่เด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้จะมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่ามันดีบ่ดีจังไดนะครับบ่าวสลามนะครับได้สั่งแบบนี้นะครับมาทดลองใส่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นสลิงนะครับนี่เขามาเบิ่งไกลๆครับพี่น้อง อ่าเป็นสลิง พี อี นะครับพี่น้อง ความทนทานนะครับแล้วก็การใส่นะครับที่เขาจะเอามานะครับ เอามาลอยสายตัวนี้นะครับแล้วก็เพื่อเอามา กันบ่ให้นกนะครับมันลงมากินพวกลูกกบลูกฮวกของเฮาได้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบแล้วก็กางให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ามันสิใส่ได้โดนได้ทนปานใดนะครับที่เลือกใส่แบบนี้เพราะว่านี่ครับขอบเหลี่ยมจังซี่นะครับ อ่ามันจะเป็นปูนเนาะพี่น้องแล้วเวลามันหะมันเสียดสีนะครับถ้าเป็นเชือกมันจะขาดนะครับพี่น้อง ซึ่งนะครับตัวนี้มันเป็นพื้นที่ที่โล่งหลักกระแจ้งนะครับพี่น้องแสงแดดนี่จะลงเต็มที่นะครับพี่น้องช่วงกลางวันนะครับพี่น้อง ก็จะเฮ็ดให้มันแตกกรอบนะครับพี่น้อง ที่เลือกใส่แบบนี้ก็คือมันจะ เฮาใส่นะครับทีเดียวแล้วก็จบนะครับพี่น้องนี่อ่ามันจะทนนะครับมาขูดมาขีดจังซี่จะบ่มีปัญหานะครับแล้วก็แข็งแรงแฮงครับนี่ อ่าดึง กะ คงทนนะครับลงทุนทีเดียวก็ใส่ได้โดนๆอ่ามื้อนี้เราจะมาประกอบใส่กับดางตัวนี้นะครับแล้วก็ขึงยาวไปเลยนะครับพี่น้อง อ่าเพื่อให้ ลูกกบเฮาบ่ได้เป็น อาหารของ นกนะครับพี่น้องครับ ล้อมนกนะครับกันนกลงมากินหวกนะครับลูกกบนะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องหลังจากเข้า เฮ็ดได้ครับพี่น้องนี่ นี่ก็คือกันนกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่านะครับของผมนะครับบ่าวสลามนี่ บ่ค่อยได้อยู่สวนนี่มันเป็นปลามันเป็นหยังนะครับพวกนกกดนก เอ่อกระย่างนะครับเขาจะมัก สัญจรผ่านมาเขาก็จะมาลงนะครับ หาและหาอาหารนะครับบ่ว่าสิเป็นปูปลาอีหยังนะครับแต่ว่าเขาเห็นนะครับเขาเพาะกบนะครับยุบยิบยุบยิบนี่เขาสิลงมาเลยครับพี่น้องบ้านเฮาก็บ่ค่อยได้ดูแลนะครับเฮาออกไปข้างนอกดู นะครับก็เฮ็ดให้เจอปัญหาครับที่ผมเลือกใส่นะครับเป็น อ่า พี อี นะครับนี่สลิง พี อี นะครับนี่พี่น้องเบิ่งดิล่ะ มันมันดีจังไดนะครับเพราะว่านี่ครับพี่น้อง พอเวลาขึงให้มันตึงจังซี่ครับพี่น้อง อ่ามันจะให้ความนะครับแข็งแรงนะครับ แล้วก็ เกี่ยวนะครับบ่ต้องมัดเลยนะครับพี่น้องเฮาแค่เกี่ยวเกี่ยวซื้อเข้ากับอยู่เดี๋ยวครับพี่น้องแล้วก็แข็งแรงแห้งครับพี่น้องทนแสงแดดนะครับพี่น้องทนแสงแดดนะครับ เฮาซื้อมาม้วนเดียวใส่ได้หลายๆนะครับซึ่ง นะครับผมก็ใส่บ่ว่าสิเป็นขึงนะครับเฮ็ดเป็น โดมนะครับเลี้ยงเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่ป่าเลี้ยงไก่ต่างๆนะครับบ่ให้แหลวลงมากินแล้วก็บ่ให้ไก่นี่บินออกนะครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งนะครับ อ่าอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้เฮาสิเว้าเรื่องการเพาะกบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับนี่ปัญหานะครับที่เกษตรกรนะครับที่มือใหม่นะครับบ่ว่าสิเป็นมือใหม่มือหยังนะครับที่เฮาต้องการที่จะลงทุนได้หลายบ่ว่าสิใส่แสลนนะครับก็ต้องใส่ทุนหลายนะครับเทิงเสาเทิงอีหยังนะครับมามุ่งนะครับคันคือบ่าวสลามเฮ็ดอยู่นี่ก็จะลงทุนนี่ครับ คือบ่อนี่แค่ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ที่เฮาใส่นะครับวัสดุอีหยังนะครับตาข่ายนี่ก็เป็นตาข่ายทั่วไปนะครับร้อยนะครับร้อยกว่าบาทนะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับเวลาเขาจะไปจับกบจับหยังนี่ครับพี่น้องข้อดีของ พี อี นะครับเขาจะไหลลงออกไปเลยนะครับพี่น้อง อ่านี่นะครับมันจะเปิดเขาเทศเป็นทางเปิดนะครับเวลาเอาออกไปก็คือ จะสามารถลูดออกไปแล้วก็ไปว่างอยู่จุดกลางนะครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวบ่าวสลามจะเอาออก นะครับ อันนี้พี่น้อง เฮาเฮ็ดที่เปิดนะครับสำหรับเฮาสิลงไปเฮ็ดนะครับบ่ว่าสิเป็น มาจับลูกฮวกลูกกบนะครับ วิธีนี้เวลาเฮาสิใช้งานนะครับเฮาก็ตะลูดออกไปจังซี่นะครับค่อยๆขยับออกไปให้ให้อยู่จุดกลางนะครับพอเฮาเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเฮาก็ลูดกลับมานะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง อ่าเฮาก็มาล็อกใส่กับไม้พวกตรงนี้นะครับนกนะครับบ่ว่าสิเป็นนกเป็นหยังนะครับของศัตรูของเขานี่ครับพี่น้อง เบิดซิดครับแล้วก็ลงทุนทีเดียวนะครับขายกบรอบเดียวก็ได้ทื่นขึ้นแล้วครับพี่น้องนี่ อ่านี่กบบ่าวสลามกำลังงามๆนะครับลูกหวกเดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ นะครับลูกกบกำลังใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันก่อนนะครับโอ้ นี่ครับ กบรุ่นแรกนะครับพี่น้องนี่กำลังใหญ่นะครับอีกบ่โดนก็กัดขานะครับพี่น้อง รอบนี้ถือว่าเพาะประสบความสำเร็จอยู่ครับพี่น้อง เนื่องด้วยเฮากันนะครับ กันพวกศัตรูของลูกกบนะครับผมก็แค่มาให้อาหารแล้วก็เปลี่ยนน้ำนะครับก็คือจบตัวนี้เฮาก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับเป็นหยังเฮาคือมาเลี้ยงไว้ไกลนะครับหนึ่งนะครับการเลี้ยงกบนี่บ่อปูนนี่มันจะมีกินนะครับส่งกินนะครับ เฮาก็มาเลี้ยงไว้ในโซนนี่ครับสวนบักพร้าวแล้วก็สวนป่ายางนานะครับฟังทั้งพุ่น น้ำนะครับที่ ของเสียนะครับที่กบเขาทิ้งออกไปเฮาก็มาหดต้นไม้ม่วนนี่นะครับพี่น้องอ่าเฮาก็สิเฮ็ดงานได้ง่ายนะครับจัด สาส่วนให้มันอยู่ที่เหมาะสมของเขานะครับ อ่าแล้วก็พร้อมทั้งนั้นก็คือเป็น แหล่งสร้างรายได้ให้เฮานำนะครับพี่น้องกบกำลังไงครับกบรุ่นแรกเลยพี่น้องเด้อ อ่าคาดว่านะครับคุณ ตักลงไปนะครับโอ้ คิดว่าฝนแรกมากนะครับของบ่าวสลามก็สิ มีลูกกบนะครับเป็นตัวกบเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเฮาเพาะก่อน ก่อนฝนจะมาอยู่นะครับอยู่ที่เดือนสองเดือนพุ่นเด้อครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เดือนมีนาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจักหน่อยก็มีพายุก็เริ่ม เริ่มจะมีพายุเข้ามานะครับเมษาพฤษภานะครับถึงจะเป็นช่วงที่กบ อ่าเขาเริ่มวางไข่ตามธรรมชาติแต่ของเฮานี่จะมีกบออกไปก่อนนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับพี่น้องนี่ ที่เฮาเลี้ยงกบบ่ค่อยได้นะครับคือช่วงตะกี้ของบ่าวสลามเด้อครับเด้อ อ่าก็คือนี่ครับ ช่วงลูกกบนะครับนี่เราสามารถเปิดด้านข้างได้ ตอนลูกกบกำลังนะครับจะกัดหางนะครับพี่น้อง อ่าเขากำลังสิขึ้นมาบนฝั่งนะครับ นกกดครับพวกนกกดนกกระย่างนะครับเขาจะลงมากินนะครับพี่น้องลงแต่ละเทือนี่บ่เหลือเลย กำลังเป็นโตกบกำลังพอดีนะครับเพราะว่าถ้าเป็นโตกบแล้วเขาจะบ่นะครับบ่บ่อยู่ในน้ำเขาจะมาเกาะอยู่บนอ่าตาฝั่งนะครับก็เฮ็ดให้นกนี่ เขามองเห็นได้แล้วก็เป็นที่ล่อตาล่อใจนะครับเป็นอาหารชั้นดีเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับที่เพาะบ่ได้นะครับบางคนนี่บ่ บ่เห็นนะครับว่า นกมันมากินยามใดนะครับเห็นแต่มันบินออกนะครับเออซึ่งเมื่อก่อนผมก็เจอแบบกบมันจะหายไปเรื่อยๆนะครับถ้าแบบนี้นะครับเฮาก็ จะมีกบนะครับ ไว้ขายไว้กินนะครับถ้าลำพังแต่มันกินกันเองก็โพดแล้วครับยังสิมีนกมากินอีกเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าวิธีนี้นะครับล้อมตะข่ายแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจบนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับบ่าวสลามกับสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเอาไปใส่นะครับก็คือเอาไปเลี้ยงไก่นะครับเหมือนจังซี่แหละครับนี่ นี่แหละครับพี่น้องสำหรับผู้ใดนะครับ มีปัญหานะครับที่เลี้ยงไก่อยู่น้ำไห้น้ำนานะครับพี่น้องแล้วก็มีกามีแหลวนะครับมาชกมาช่วยเอาไปกินนะครับอ่ากินไข่กินหยังนะครับพวกอีกาพวกหยังนะครับมื้อนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมา มาเบิ่งนะครับจากที่เขาใส่นะครับเป็น นะครับ พี อี นะครับสลิง พี อี นะครับความหนาอยู่ที่นะครับ สี่สิบมิลนะครับแล้วก็ความยาวห้าร้อย ห้าสิบนะครับพี่น้องแต่ว่าเราบ่ทันได้ใส่ทั้งเบิดนะครับพี่น้องอ่าเว้าถึงว่าหนึ่งม้วนจะมีหาความยาวอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับพี่น้อง อ่าเราก็จะมาถักใส่กันกับนี่ครับ ตาข่ายตัวนี้กับตัวนี้นะครับเป็นเส้นตัวนี้นะครับพี่น้อง อ่าวิธีนี้นะครับเฮ็ดกรงแบบนี้นะครับเพื่อจะเลี้ยงไก่เพาะไก่เลี้ยงไก่น้อยนะครับมันดีจังใดนี่ครับพี่น้องแล้วก็แข็งแรงบอนะครับหลายคนอาจจะสงสัยเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสลามจะขึ้นให้เบิ่งนะครับเป็นตัวนี้เป็น พี วี ซี นะครับเด้อ อ่านี่ครับพี่น้อง ข้างบนนะครับ ข้างบนนี่จะเป็นไม้ไผ่นะครับที่เขามาถักเพื่อบ่ให้เขาขยับหากันได้นะครับแล้วก็ เอาตาข่ายนะครับมา ถักกันด้วยสาย พี อี นะครับแล้วก็ขึงยาวเลยนะครับบ่มีขอต่อบ่มีหยังนะครับพี่น้องอ่าแบบนี้เขาจะป้องกันพวกนกนะครับลงมากินไก่มากับเขาก็เฮ็ดโรงเรือนเฮ็ดบ้านให้เขานะครับอยู่ นะครับอยู่ข้างล่างอยู่ใต้หมองนี้นะครับ อีกามาหลายเทื่อนะครับพี่น้องแต่ว่าหากบ่สามารถที่จะเข้าไปกินไข่แล้วก็ไปกินลูกไก่นะครับพวกไก่นะครับ ข้างในพวกก็จะเลี้ยงเป็นพวกไก่น้อยนะครับแล้วก็ผสม อ่าเป็นคอกไก่ผสมนะครับให้เขาไข่อยู่นี่นะครับพี่น้อง อ่าเขาเฮ็ดเป็นล้อมเลยครับเหมือนเป็นกรงนะครับเบิ่งความแข็งแรงครับพี่น้องนี่ มันจะตีงได้นะครับแต่ว่าหากหากจะขึ้นส่งคือเก่ามาอยู่ส่งเก่านะครับพี่น้องตัวนี้คือข้อดีเลยครับ อ่าสำหรับคนที่ นะครับอยากได้ไปไว้ นะครับอยู่สวนนะครับเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่านะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่า ใบไม้นะครับผมเห็นอยู่ในป่ายางสิบ่หล่นอยู่ข้างบนแล้วมันสิบ่เฮ็ดให้มันเอ็นมันหนักเกินไปบ่ครับ ด้วยนี่ครับ อ่า นี่ครับ ด้วยสาย พี อี นี่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับที่เขาเอามาขึงนะครับมัดใส่กับไม้ไผ่นะครับแล้วก็ดึงนะครับตัวนี้มันจะให้ความแข็งแรงนะครับนี่ความหนาหนาแห้งนะครับแล้วก็ใส่ดีแห้งนะครับ อ่าบ่บ่มีเสียนบ่มีหยังนะครับเพราะว่าเขาเป็น อ่า พี อี นะครับเดี๋ยวเฮ็ดเป็นสลิงนะครับเขามาขึงนะครับข้างบนนะครับเวลาโดนกิ่งไม้โดนหยังนะครับพี่น้องตัวนี้จะบ่ขาดเหมือนเชือกเลยครับพี่น้องเด้อ นี่คือข้อดีนะครับพอบ่ขาดแล้วนะครับเขาดึงให้ตึงนะครับ ใบไม้เวลามันหล่นลงมาใส่เนาะพี่น้อง มันจะมีสองวิธีครับ ที่มันจะออกไปเองนะครับหนึ่งเขาเอาออกนะครับถ้ามันลายเกินไปนะครับ อ่าสองนะครับเขาเฮ็ดให้ตึงแล้วนี่ ลมพัดมันก็ปลิวออกเบิดครับนี่เบิ่งติล่ะ ใบยางนะครับหลายๆนะครับเวลามันลงมามันจะค้างอยู่นิดเดียวนะครับเพราะว่าข้างบนนี่มันตึงแห้ง นะครับ ตึงแห้งเวลาลมมันพัดนะครับมันจะเป็นเหมือนคลื่นค่อยๆซิกออกไปนะครับก็อยู่ข้างใต้คือเก่านะครับพี่น้อง อ่านี่แหละครับพี่น้องสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ อ่า สุดท้ายนะครับบ่ว่าเขาสิเฮ็ดหยังนะครับเด้อ อ่าเขาก็ต้องมองหานะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ ลงทุนเทีเดียวนะครับแล้วก็ใส่ได้เอานะครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวสลามก็มานะครับพามาเบิ่งวัสดุอีกตัวหนึ่งก็คือ พี อี ครับพี่น้องสามารถเอาไปใส่นะครับบ่ว่าสิเป็นงานต่างๆนะครับไปจองไปขึงไปดึงนะครับได้เบิดเลยนะครับตัวนี้นะครับ พี อี นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับด้วยขอบคุณอีกทีหนึงครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ